ไปนะ
ไปไหน
จะถามยอดนี่แหละ
โอเคนะครับพี่เดี๋ยวเริ่มกันเลย
อ่ะยอดค่ะอ่ะงั้นพี่ถามเลยครับความรู้สึกวันนี้ค่ะได้เดบิวต์แล้ว
วันนี้ผมก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกทุกอย่างเลยเพลงแรกแฟนมีตแรก ทุกอย่างผมแบบใหม่มากเลยรู้สึกว่า ตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำได้เต็มที่อยู่ครับผม
เราใช้เวลาเตรียมตัวนานขนาดไหนครับสำหรับงานวันนี้
เอาจริงๆแค่สองวันครับที่จะซ้อมซ้อมรวมกับพี่ๆนักดนตรีอะไรเงี้ยสองวัน ครับผม
ไอ้ย้อนกลับไปยอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์มาจากอะไรครับเริ่มมาจากอะไรที่เราตัด
ตั้งแต่
มันคือบริษัทของผมเองที่แบบว่าตั้งขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนจริงๆผมก็เข้าไปคุยหลายบริษัทครับตั้งแต่ผมกลับมาเนี่ยก็รู้สึกว่า อืม เปิดบริษัทเองดีกว่า ครับผม
นั่น นั่นแหละคือใส่ที่ถามว่าทำไมถึงยอดถึงตัดสินใจว่าเออเราจะต้องเปิดบริษัทเองยอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์เอง
เพราะเหมือนมันสามารถทำอะไรได้หลากหลายครับไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่าพอสมมติเราเข้าไปค่ายนี้ค่ายเขาจะจับจับให้เราเป็น character นี้หรือว่าแบบ ให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออเราเราอยากเป็นคนที่ออกแบบหรือเราเป็นคนแบบไอเดียทุกอย่างเองมากกว่าก็เลยแบบว่ามาเปิดบริษัทเองแล้วเวลาเราแบบ ทำเพลงหรือว่าอยากได้ เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็เลยแบบสามารถ บอกเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะมาเป็นกว่าจะมาเป็นยอร์ชมันยากขนาดไหนยากง่ายขนาดไหนคะกว่าจะมาตั้งเป็นค่าย
กะ
ยากแบบมากๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ ร้องเพลงไม่ได้เลยคือแบบศูนย์มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า เออเราได้แบบ กว่ากว่าแบบเราจะเริ่มเริ่มแบบเอ้ยมั่นใจในการร้องมากขึ้นก็แบบว่านานพอสมควรเลยครับหลายปีเหมือนกัน
จากการไปต่างประเทศมาเราได้ประสบการณ์อะไรตรงนั้นมาใช้ณจุดนี้บ้างยอด
จริงๆได้ได้ทุกอย่างเลยครับได้ทั้งแบบ พอเราไปอยู่ตรงนู้นเราแบบว่า เหมือนเราอยู่ต่อหน้าคนแบบเยอะๆแบบเนี้ยบ่อยครับหมายถึงว่าทุกเดือนทุกเดือนเราก็จะมีการแบบ ประเมินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ พอเราได้ขึ้นมาบนเวทีจริงๆเรารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นครับผม
จากการฝึกฝนที่นู่นเราได้อะไรกลับมาบ้าง
มันได้ทั้ง ทั้งความคิดครับแล้วก็แบบว่า เออเราได้ไปเห็นแบบ ที่นั่นเขาเขามีการทำงานกันยังไงหรือว่าเขามีการแบบ ไอเดียต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบดูแปลกใหม่ดีแล้วพอเราได้กลับมาแล้วก็แบบเออเราก็ได้ในส่วนนั้นมาครับผม
ความภูมิใจในการเดบิวต์เป็นศิลปินเพลงแรกของเรามาแล้วซิงเกิลแรกเป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึก โอเคนะผมรู้สึกโอเคแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่า เออผมตั้งใจอยากจะทำจริงๆแล้วก็พอได้พี่ทอยมาช่วยเนี่ยเรามันได้มันเลยออกมาแบบ perfect เลยแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมโอเคกับเพลงแรกของผม
การทำงานกับเขาเป็นยังไงบ้างคะกับโปรดิวเซอร์ทอย
สนุกดีครับ <laughs> สนุกมากแต่ว่าเราก็ พอเราอัดเสร็จลงมากินข้าวนึกนึกอะไรขึ้นได้ก็ขึ้นไปอัดใหม่อะไรอย่างเงี้ยชิวๆมากเลยรู้สึกว่า วันที่ไปบ้านพี่ทอยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกสนุกดีเป็นกันเองมากเหมือนแบบเราไม่ได้มาอัดเหมือนเราอัดเล่นๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ออกมาดีมากๆครับผม
เราขายไอเดียเขาอะไรเข้าไปครับว่าเราต้องการเพลงแนวไหนประเภทไหนยังไงถึงถึงจะออกมาเป็นเพลงนี้
อืม ผมบอกว่าผมอยากได้ดนตรีประมาณนี้แนวแบบแนวนี้พวกแบบความเร็วประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมีความแบบฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี หน่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พวก ผมแบบมันมีเหมือนวันหนึ่งที่มันคิดคิดถึงเรื่องแบบเรื่องความทรงจำที่ดีอะไรเมื่อก่อนมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยาก ถ่ายทอดเป็นเพลงให้คนได้ฟังก็เลยไปบอกพี่ทอยตามความรู้สึกตอนนั้นว่าแบบ เออเรารู้สึกยังไงเราอยากทำเพลงแบบไหนอะไรเงี้ย
เราเราอยากจะสื่อสารอะไรกับคนฟังฮะในเพลงนี้
จริงๆมันก็ อยากสื่อสารให้เอ่อ เอ่อเหมือน ความทรงจำดีๆความทรงจำหนึ่งที่แบบว่าเอยเราเรา เราอยากอยากย้อนกลับไปแต่ว่ามันแบบ มันย้อนไปไม่ได้แต่ว่าเราสามารถนึกถึงมันนึกถึงเรื่องราวดีๆเก่าๆอะไรได้เราสามารถฟังเป็นแบบ เป็นเหมือนเป็นคนรักก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ได้ครับ ครับ
ใช้เวลาคุยกับทอยนานไหมครับว่าจะมาทำออกมา
จริงๆหนึ่งชั่วโมงครับหมายถึงว่า หนึ่งชั่วโมงปุ๊บพี่ทอยก็โอเคเขาก็กลับมาห่างหายกันไปแต่ช่วงนั้นพี่ทอยเหมือนไปต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็กลับมาพร้อมกับแบบ เอ่อเนื้อเพลง ฮุกก่อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า โอ้มันแบบเขาสามารถตีโจทย์ได้เร็วมากแล้วก็แบบทำออกมาได้แบบโอเคเลย
เมื่อกี้ทอยเมื่อกี้ ยอดพูดไปถึงว่ามันมีหลายเวอร์ชันมากเพลงนี้กว่าจะสรุปมาเป็นเวอร์ชันนี้
ใช่ครับ ครับ
ไม่ไงฮะแต่ละเวอร์ชันที่ที่ออกมาแล้วมันเป็นเป็นเวอร์ชันนี้
คือ มันก็มันดีทุกทุกทุกเวอร์ชันเลยครับแต่ว่าเหมือนเราแค่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนท่อนฮุกเราเหมือนพี่ทอยอยากได้ท่อนฮุกที่มันแบบติดหูมากกว่านี้หรือว่าแบบมีอะไรที่มันแบบน่าจดจำอะไรก็เลยแบบแก้ไปแก้มาจนแบบได้มาเป็นอันนี้เป็นเอ่อสุดท้าย
อย่างภาพจำของยอดเองหลายคนอาจจะมองว่าเป็นแบบแนวเต้นเลยทำไมซิงเกิลแรกก็ออกมาเป็นแบบแนวช้า
อืมผมรู้สึกว่า เหนื่อย <laughs> เต้นแล้วเหนื่อยก็เลยแบบว่า เหมือนเวลาไปออกงานอะไรก็ก็เต้นบ่อยอะไรครับก็เลยแบบว่าเอ้ยเราพักบ้างร้องเพลงบ้าง ครับผม
แต่ในตัว เอ็ม วี ที่ออกมา skill การเต้นของเราก็ออกมานี่ก็แฟนคลับกรี๊ดเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ใครใครดีไซน์คะเรื่อง
อย่างการดีไซน์โพสเป็น
เอ็มวี
choreograph
หมายถึง
มาถึงท่าเต้นหรือว่าก็แล้วแต่ในในเอ็มวี
ถ้า
ทุกอย่าง
ถ้าเป็น เอ็ม วี นี่เอ่อมี เป็นพี่พี่เอิงครับผมที่แบบว่าเขาคอยกำกับให้เราไปหลายหลายศิลปินแล้วอะไรแล้วก็ส่วนท่าเต้นคุณพี่พี่เอิงเขาก็บอกว่า เอาแต่เราแต่เราเลยเราก็เปิดมา <laughs> เราเต้นอะไรก็เต้นไปเลยเขาก็แบบถ่ายถ่ายเอา
อย่างพอหลายคนคาดหวังว่าอยากเห็นเราเต้นเราซิงเกิลต่อไปเราจะเต้นมา หรือเราจะเหนื่อยอยู่
จริงๆ
อยากเต้นมา
จริงๆก็ก็ เต้นได้แต่ว่าช่วงนี้เหมือนผมอยากชอบแบบว่าแนวฮิปฮอปอาร์
ชิว
แอนด์ บี แบบฟังชิลๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปเต้นเต้นยังไงดี
อ่า
ๆเออ
ใช่ครับ
ลุ้นไหมฮะกำหนดปล่อยทุ่มหนึ่งแล้ววันนี้
ไปนะครับ
ลุ้นไหมฮะวันกำหนดปล่อยทุ่มหนึ่งแล้ววันนี้
ลุ้นครับเมื่อกี้เปิดเปิดมาก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าดูคนเดียวกับดูพร้อมทุกคนแบบลมณ์ต่างกันมาก
อ่า เห็นเสียงกรี๊ดกระแสตอบรับจากแฟนคลับที่มาให้กำลังใจวันนี้อุ่นใจขึ้นไหมครับยอด
ครับผม ก็รู้สึก เอ่อ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ผมก็คงรู้สึกกดดันตื่นเต้นเลยแต่พอแบบ เหมือนพอเรามาได้เล่นเกมกันหรืออะไรต่างๆนะเรารู้สึกว่า เหมือนเป็นเป็นแบบเหมือนเราเป็นเพื่อนหรือเป็นครอบครัวมาดูเรามากกว่ารู้สึกว่าเราก็แค่แบบโชว์ให้เพื่อนให้ครอบครัวให้พี่น้องดูแค่นั้น
อย่างตอนนี้ ตัวยอดเองมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานในเมืองไทยเป็นหลักนะคะหรือว่ามีแผนในอนาคตว่าเอออาจจะไปเกาหลีอีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมัน ก็ อืมยังไม่แน่นอนอนาคตก็พยายามคิดคิดหลายๆหลายๆด้านอยู่ครับว่าว่าเราจะอะไรยังไงดี
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือมุ่งในประเทศไทยกับแฟนคนไทยก่อน
ใช่ครับ
อย่างอย่างงานที่ไทยเองนอกจากงานเพลงแล้วมีมีงานอย่างอื่นที่ plan ไปด้วยไหมคะ
จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้ plan งานอื่นขนาดนั้นครับเพราะว่าเรื่องละครอะไรเรารู้สึกว่า เราทำมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองทำอย่างอื่นบ้างละครเราก็แบบ ไว้อาจจะอาจจะมีบ้างแต่ว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเพลงซะส่วนใหญ่
จริงๆหลังจากกลับมามีติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะเรื่องเรื่องงานแสดง
จริงๆก็มีติดต่อมาบ้างแต่ว่า ทางผู้จัดการก็บอกไปเลยว่าเออช่วงนี้ยังแบบ ยังยังยังขอทำเกี่ยวกับเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้อยากให้ภาพชัดไปที่เรื่องของการเป็นนักร้องก่อนอะไรแบบนี้
อืม ก็ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าเราแค่อยากทำเพลงที่แบบ เราเราชอบหรือว่าเราอยากสื่อสารอะไรออกมาเฉยๆอะไร
อย่างอ่ะอย่างสมมติงานเพลงนี้มีซิงเกิลแรกออกมาแล้ว
ครับ
วางแผนต่อไปอย่างฮะจะออกเป็นซิงเกิลที่สองที่สามหรือออก อี พี อัลบั้มไหมฮะ
โอ้จริงยังไม่ได้คิดเลยครับผม <laughs> จริงไม่ได้คิดเลยเพราะว่าเหมือนแล้วแล้วแต่อารมณ์ด้วยพอแบบเรานอนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเราอยากเราอยากพูดเรื่องนี้ให้กับคนคนที่ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบเอ้ยอยากทำขึ้นมาแต่ทีนี้เราก็ก็ฟังเพลงนี้วนไปก่อนปั่นวิวไปก่อน
แต่แต่การเปิดค่ายยอชเอนเตอร์เทนเมนต์มันจะต้องมีเสิร์ฟเสิร์ฟผลงานออกมาให้ให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะยอดยอดแทนเรื่องนี้ว่ายังไงฮะ
แต่จริงๆก็พยายามที่จะออกมาเรื่อยๆครับแต่ก็คงจะเว้นเว้นช่วงสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้แบบติดๆกันขนาดนั้นแต่ก็ ถามว่าไอเดียมันออกมาตลอดมันก็ออกมาตลอดแต่ว่าเราก็ยังแบบอยากให้เว้นเว้นไว้ก่อนนิดนึง
อ่ะพูดพูดถึงภาพเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่นุ่นวรนุชมามาเซอร์ไพรส์ด้วย
อ่าพี่นุ่นมาเซอร์ไพรส์
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ตกใจครับจริงๆตกใจ <laughs> ทั้งพี่บูพี่นุ่นน้องอายน้องมิวอะไรเงี้ยเราเราแบบ เราไม่รู้มาก่อน <laughs> เราไม่รู้เลยในในสคริปต์เราก็แบบมีแค่แบบพูดคุยแค่นี้เอามีโชว์จบ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจู่พอมาปุ๊บเราก็ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้เจอกันมาหลายปีพอสมควรครับผมแล้วพอเจอก็ทำตัวไม่ถูกแต่ว่าดีใจครับดีใจที่มาเป็นแบบมันก็เป็นงานสำคัญอย่างหนึ่งของผมในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วพอมีทุกคนมาร่วมยินดีก็ดีใจครับ
อย่างพี่นุ่นเองไม่ได้เจอนานแค่ไหน
โอ้ย ตอนนั้นเจอล่าสุดน่าจะงานเปิดตัวอะไรสักผลิตภัณฑ์ของพี่นุ่นสักอย่างหนึ่ง
อ่า
เมื่อแบบ ห้าหกปีที่แล้วมั้ง
ห้าหกปี
ใช่
อ่าหลายคนชม
แต่ระหว่างนั้นก็ได้มีการพูดคุยอะไรกันอยู่บ้าง
ใช่ใช่ก็มีมีแบบว่า
เหมือนพี่นุ่นก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโอ้โห cheer up เรามาตลอดเลยซาบซึ้งน้ำใจคุณแม่ไหม
ใช่ครับผม
เออความรู้สึก
โอ้ ซาบซึ้งมากกับคุณแม่เลี้ยงผม
เออความรู้สึกความเป็นแม่ลูกกลับมาไหมฮะเรา relate ไหมฮะไปถึงลำยอง
มาแล้วกลิ่นแล้วยาดองลอยมา
ย้อนคิดถึง อยากกลับไปเล่นละครนู่นนี่ไหมครับ มี plan อะไรบ้างไหมฮะ
จริงๆก็อืมยังเว้นไว้ก่อนครับรู้สึกว่าตอนนี้ยังสนุกกับการแบบว่าเราทำเพลงอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอยากทำอันนี้ไปก่อนเพราะว่าละครก็เล่นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยว่าพักๆก่อนเพราะว่ามันจะค่อนข้างเครียด นิดนึง
ยอรู้สึกไงบ้างกับคนที่คำพูดที่คนบอกว่าลูกแม่ลำยองเก่งทุกคนเลย
อ๋อ <laughs> ก็ดีใจดีใจแล้วก็ดีใจแทนน้องแม็กน้องเมลิกด้วยครับผมวันนี้ก็ ทุกคนก็แยกย้ายกันไปแบบว่าทำตามฝันเลยทำนู่นนี่
ถ้าย้อนกลับไปตอนนู้นจนถึงตอนนี้อะค่ะเราคิดว่าตัวเองมามามาไกลขนาดไหนมันมันเกินฝันที่เราคิดไปไหม
มาไกล
โอ้โหเกินไปแบบเกินไปเยอะครับผม เพราะว่า เหมือนตอนเด็กเราก็แค่ทำตามที่ที่พ่อแม่บอกหรือว่า เรามีเราเราเราต้องเรียนเราก็เรียนเราเราต้องเล่นละครเราก็เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ เราก็ไม่คิดว่าเราผมจะมีเพลงเพราะว่าผมไม่ชอบการร้องเพลงเลยตั้งแต่เด็กมีปมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่ากว่าที่จะแบบ กล้าร้องมันก็ยาก ครับผม
ย้อนรู้สึกไงบ้างว่าที่คนไทยเขา
แสดงว่างานส่วนใหญ่
support เรามาโดยตลอดและให้กำลังใจมาตลอดทางที่ระหว่างเราไปอะไรเงี้ยเราดีใจแค่ไหนกับสิ่งที่เขา ให้กำลังใจเรามา
ก็ดีใจมากๆดีใจตั้งแต่วันแรกที่เขาเชียร์เราอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ อืม ก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support มาตลอดไม่ว่าตั้งแต่ไม่ว่าจะวันที่อยู่นู่นหรือว่าอยู่ที่ไทยหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอย support ครับผม
คิดว่าเราทำฝันของเราสำเร็จยัง
ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมยังอยากทำอยู่อะไรเงี้ย
อ่าแล้วสูงสุดคืออะไรฝันสูงสุด
สูงสุดอืมยังบอกไม่ได้ครับ
เออ
ยังบอกไม่ได้
แล้ววันแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของยอดด้วย ยี่สิบเอ็ด ปี อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นชิ้นใหญ่ไหม
ชิ้นใหญ่สุดในชีวิตเลยครับผมแต่เกิดมายี่สิบเอ็ดปีก็ ไม่คิดว่าผมจะต้องมาโชว์ หรือมาจัดแฟนมีตอะไรในวันในงานวันเกิดตัวเองหรือว่ามีเพลงวันแรกในวันเกิดตัวเองอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า เป็นเป็นปีหนึ่งที่น่าจดจำ
เขาเป็นโชคสองเด้ง
ครับผม
วันมันเกิดปีนี้ความรู้สึกเราเป็นไงฮะยอน
มีแบรนด์ฉลอง
ครับ
วันมันเกิดปีนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงมีเป็นของแฟนกลับมาร่วมไปวันวันเกิดปีนี้
วันนี้ วันนี้ตื่นเต้นมากมากกว่าทุกปีเลยเพราะว่าทุกปีผมก็จัดแค่เล็กๆครับจัดแบบว่าไปที่สถานสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากับแฟนคลับ นิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบถึงขั้นมาห้างอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นครับผม
แสดงว่านี่คือเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยนอนเกิดมาเลย
ตั้งแต่เคยมีวันเกิดมา
ใช่ครับผม
มีของขวัญวันเกิดอะไรให้ตัวเองไหมยอดสำหรับปีนี้
อืม สำหรับตัวผมก็ไม่ได้อยากได้หรอกแค่แบบว่าเรา มีความสุขกับการใช้ชีวิตทั่วไปหรือว่า สนุกกับสิ่งที่ทำครับผม
ยอดจ๋า
ขอบคุณครับ
อายอดจ๋าตอนนี้รู้สึกว่าเราเป็นหนุ่มฮอตไหมตั้งแต่กลับมา
โอ้ยไม่ขนาด <laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับผม
ตั้งแต่กลับมานี่มีพรีเซนเตอร์จองตัวไปกี่ตัวแล้ว
ก็ มีอยู่บ้างสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราถือว่าเราฮอตไหม
ร้อนครับตอนนี้เสื้อ
ถอดกันลูก
ร้อน
จริงๆมันมันมีความตกใจไหมอะ มันมีความตกใจไหมกับการที่แบบว่ากลับมาไทยแล้วมันกลายเป็นบูมแล้วคนแบบว่าแห่มาชื่นชมเราแล้วก็แบบติดตามผลงานเราเยอะมาก
ก็ตกใจครับก็ไม่คิดว่าคนที่จะแบบให้ความสนใจเรา เยอะกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า อืม ดีใจที่ที่ยังมีคนแบบติดตามเราอยู่เพิ่มขึ้นครับ
มันกลายเป็นความกดดันในการทำงานในฐานะศิลปินไหมคะ
ก็ไม่ได้เป็นความกดดันอะไรนะเพราะว่า เหมือนเราก็สนุกกับสิ่งที่ที่ที่ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แค่แบบว่า อยาก ทำเพลงออกมาให้ให้ให้เพื่อนๆฟังแค่นั้นครับผม
ฝากซิงเกิลหน่อยไหม
ครับผม ก็ฝากเพลง Seven ด้วยนะครับ เป็นเพลงแรกของผมแล้วก็ เอ่อสามารถไปฟังได้ที่ YouTube ยอร์ช Entertainment นะครับผม ช่วยกันดูเยอะครับ ครับ
เดี๋ยว insert นะ
ยอดจะไป insert ถ่ายรูปก่อนลูก